สเปคทุกอย่างของ Galaxy เอส ทเวนตี้ Fan Edition Snapdragon เหรอ คนไทยก็ยังมีลุ้นว่ะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของ Samsung นะครับ เจ้า Samsung Galaxy เอส ทเวนตี้ Fan Edition เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับ Official ออกมาล่าสุดเลยนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง เริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันด้วยข่าวของเจ้าตัว Galaxy s ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่าลืมตัวนี้ คือตัวนี้เนี่ยที่ข่าวลือเนี่ยว่าจะเปิดตัวเนี่ยนะครับในช่วงของเดือนกุมภาปีหน้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวแบตเตอรี่ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยดูคลิปก่อนๆของผมเนี่ยก็จะรู้ว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่ของเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เอ็ม เอ เอช ซึ่งถือว่าเป็น step up นะครับจากเจ้าตัว เอส ยี่สิบ Plus ตัวก่อนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวล่าสุดนะครับจาก เอฟ ซี ซี Certification ตรงนี้นะครับ มายืนยันว่าเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวเล็กสุดเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ คือเมื่อเทียบเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบ คราวก่อนเนี่ยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันแทบจะ เรียกว่าไม่ต่างกันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจากหลักฐานตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะใส่แบตเตอรี่มาให้เราเนี่ย สามพันแปดร้อยแปดสิบ เอ็ม เอ เอช นะครับ ซึ่งพอถูกเอามาเหมือนเป็นมูลค่าทางการตลาดเนี่ยเวลาเขาจะโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าปัดเศษขึ้นไปนะครับ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เอ็ม เอ เอช ซึ่งมันไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัว เอส ยี่สิบ ตัวก่อนเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ซึ่งคือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า พูดถึงการเปรียบเทียบการจัดการพลังงานเนี่ยเราต้องมาดูในเรื่องของชิปเซตด้วย เจ้าตัวชิปเซตของเจ้าตัว เอส ยี่สิบ เนี่ยนะครับมัน based on เจ็ด นาโนมิเตอร์นะครับเจ้าตัวชิปเซตด้านในนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสำหรับ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะ based on ห้า นาโนมิเตอร์ซึ่งการจัดการพลังงานหรือว่า ชิปมันจะมีความ powerful มากขึ้นนะครับ คือถ้าถามผมเองส่วนตัวผมเองนะ มันจะต้องมีการจัดการพลังงานเนี่ยได้ดีกว่าเจ้าตัวเดิมอย่างแน่นอน ส่วนคนที่ตื่นเต้นกับเจ้าตัว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่มีการ confirm ออกมาแต่อย่างใด แต่ว่ามีแว่วๆมาว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย ตัวเจ้าตัวไซส์เนี่ยอาจจะเท่าเดิมกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบ Ultra ตัวก่อนก็คือ ห้าพัน เอ็ม เอ เอช นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอรุ้นกันอีกทีหนึ่งส่วนเจ้าตัวชิปเซตเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยปีหน้าเนี่ยต้องเป็นชิป Snapdragon แปดเจ็ดห้า อย่างแน่นอน แต่คือพวกเราเองเนี่ยคนไทยเนี่ยคาดการกันไว้เหมือนเดิมก็น่าจะได้เจ้าตัว Exynos หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขายังไม่ featuring กับเจ้าตัว เอ เอ็ม ดี สำหรับเจ้าตัว เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาคาดว่าจะ featuring กันจริงๆเนี่ยนะครับประมาณปี สองพันยี่สิบสอง เลย ไหนๆก็พูดเรื่องแบตเนี่ยก็พูดเรื่องแบตอีกนิดนึงแล้วกัน คือรอบนี้เนี่ยนะครับจากเจ้าตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ คือเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะไม่ใช้แบตเตอรี่ของ Samsung อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาจะไปใช้แบตเตอรี่ของอีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทของจีน ชื่อหนิงเต๋อ Amperex Technology นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะทำได้ดีกว่าแบตเตอรี่ Samsung ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูอีกทีนึง ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยก็อย่างที่บอกสำหรับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยก็จะยังใส่เจ้าตัวเซนเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลมาเหมือนเดิม ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของเจ้าตัว เอส ยี่สิบ Fan Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มี leak นะครับข้อมูลล่าสุดหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าตัว เอส ยี่สิบ Fan Edition ตัวนี้เนี่ยจะออกมาด้วยกันเนี่ยสองโมเดลนะครับสองโมเดลที่ผมบอกเนี่ยก็คือจะเป็นโมเดล สี่จี แล้วก็โมเดล ห้าจี นะครับซึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าในเมืองไทยเนี่ยที่เขาจะเอาเข้ามาเนี่ยจะคือขอให้เอา สอง ตัวเข้ามาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผมเองนะเพราะว่าคือคนไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสเลือกว่าอยากจะได้ตัวไหนนะครับในส่วนของสอง สองโมเดลที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะเป็นโมเดลสำหรับโมเดล ห้าจี เนี่ยเขาจะใส่เจ้าตัวชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะใส่ยังคงใส่เจ้าตัว Exynos เก้าเก้าศูนย์ อยู่ในตัวของ สี่จี แอล ที อี ตัวนี้เนี่ยส่วนหน้าจอเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว เป็น Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็เป็น Super AMOLED ด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับ High Refresh Rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Refresh Rate ด้วย ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะใส่มาให้เราเนี่ยนะครับก็ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับแล้วก็ส่วนเจ้า Fast Charge เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สิบห้า วัตต์ก็ถือว่าถ้าเทียบกับระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ยู เอฟ เอส Storage เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เลยทีเดียว แล้วก็เจ้าตัวก็ยังจะเป็น Under Screen นะครับเป็นสแกนเนอร์เหมือนเดิมก็คือ Fingerprint อยู่ใต้จอเหมือนเดิมไม่ได้อยู่ด้านข้างหรือว่าด้านหลังแต่อย่างใด แล้วก็ ROM ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ RAM เนี่ยจะอยู่ที่ หก กิกะไบต์นะครับตัวนี้เนี่ยแล้วก็เจ้าตัวกล้องดีกว่านะครับกล้องเนี่ยก็จะใส่เนี่ยเป็น สิบสอง สิบสอง นะครับแล้วก็ แปด ก็คือ สิบสองนี่ก็คือเป็นเซ็นเซอร์หลัก สิบสอง นะครับแล้วก็เป็น Ultra Wide สิบสอง แล้วก็เจ้าตัว แปด นี่ก็เป็น Telephoto นะครับส่วนในช่วงของวันเปิดตัวเนี่ยสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้ที่สุดเนี่ยนะครับก็ Samsung เนี่ยมีการระบุมาว่าจะเปิดตัวเนี่ยในช่วงของไม่ถ้าไม่ใช่ปลายเดือนนี้นะครับก็จะเป็นต้นเดือนหน้านะครับก็ถือว่าใกล้แล้วนะครับแทนที่พวกเราเนี่ย leak แรกๆเนี่ยถ้าเกิดทุกคนติดตามเนี่ยเขาว่ากันว่าจะเปิดตัวนี่ในช่วงของปลายปลายปีเลยก็คือเหมือนกับเป็นช่วงของธันวาคมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอมันเลื่อนขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัว เอส ยี่สิบ Fan Edition ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าสนใจตัวอื่นมากกว่านะครับหลังจากที่เห็นสเปคที่หลุดออกมาหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาเล่าสู่กันฟังได้แล้วก็วันนี้สรรเสริญสรรเสริญนะครับขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe